นี่แหละคือ ร่องรอยของทุเรียนนะครับ ในการตัดลูกเสร็จแล้ว นะครับ ก็ค่อนข้างโทรม มากๆนะครับ ไม่ว่าจะทั้งกดใบพ่นใบเร่งใบ นะครับ สุดๆไหมปีนี้นะครับ โหดร้ายมากปีนี้ กว่าจะตัดลูกหมดลูกเสร็จ นะกลับมาก็ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดไป วันนี้นะ ทีนี้ก็บำรุงต้นกันได้แล้วนะครับ ก็พยายาม รักษาระบบรากให้ดี นะครับ ไม่ให้มัน เสียนะครับ เพราะแปลงนี้มันเป็นแปลงธรรมชาตินะ ครับ ดูรากนะ ก็ถือว่ายังค่อนข้างโทรมนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราจะเอาเฮียยิ่งเนี่ยมาใส่ทางดิน แล้วก็พ่นชุดฟื้นต้นแก่งนะครับ ในการ ดึงใบ นะดึงใบล้างสารดึงใบเร่งรากกันประมาณนี้นะครับ ก็ นี่แหละ มันไม่ใช่ว่า ง่ายๆนะครับ ในการทำทุเรียนนะครับ คือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังต้องดูแลสวนตัวเองเป็นหลักนะครับ ไม่ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราเป็นคนสวนนะเราสวนตัวเองเราต้องรู้ว่า สวนของเราเป็นแบบไหน ดินเป็นยังไง ต้นไม้ของเราเป็นยังไง โอเคนะครับ